ซากปลาหลายพันตัวและซากโลมาลอยล่องปกคลุมเต็มแม่น้ำสายหนึ่งในแอมะซอน หลังจากภัยแล้งได้ส่งผลกระทบไปทั่วทางตอนเหนือของบราซิล กายอานา ซูรินาเม เฟรนช์เกียนา และบางส่วนของเวเนซุเอลาและโคลอมเบีย ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา ส่งผลให้แม่น้ำและลำน้ำที่ใหญ่สุด 4 แห่งของแอมะซอนมีระดับน้ำต่ำสุดในรอบ 50 ปี กระทบชีวิตประชาชนหลายล้านคน ตลอดจนผลผลิตทางการเกษตร
Essa seca está, né, nos prejudicando na parte do escoamento do nosso produto devido à seca, à falta de água, né, também a falta de energia, porque a gente tanto precisa de água quanto de energia para produzir, né, esses materiais, e do escoamento, porque devido à seca não tem como a gente ter acesso para sair para a cidade, né?
ภัยแล้งนี้ยังทำให้ชุมชนหลายแห่งถูกโดดเดี่ยว ไม่สามารถเข้าถึงอาหารและยาได้ เนื่องจากหลายชุมชนจำเป็นต้องใช้แม่น้ำในการสัญจรไปมา
Humana é que mais sofre com essa consequência. Muitas comunidades ficam isoladas. A partir do momento que o rio baixa, o único mecanismo de acesso às comunidades é o rio. O rio corresponde às nossas estradas, né, da região norte. A logística aqui é muito difícil. Então, quando o rio seca demais, as comunidades elas ficam isoladas. Então, não tem acesso ao alimento, a questão da água limpa também, o acesso a isso não acontece. Então, muitas comunidades ficam com casos de diarreia.
นักวิทยาศาสตร์หลายคนคาดการณ์ว่าภัยแล้งนี้จะรุนแรงขึ้นในปีหน้า และผลกระทบจากภัยแล้งจะเริ่มลดลงในช่วงปลายฤดูฝนปี 2024 และป่าแอมะซอนไม่มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวได้ก่อนปี 2026 เพราะต้องอาศัยปริมาณน้ำฝนที่ตกตามฤดูอีก 2 ช่วง ในการฟื้นฟูความชื้นของดินให้กลับมาเป็นปกติในป่าดิบชื้น รัฐอมาโซนัสของบราซิลซึ่งได้รับผลกระทบหนักสุดจากภัยแล้ง ประกาศสภาวะฉุกเฉินสาธารณะในเดือนกันยายน และจัดส่งน้ำดื่มพร้อมอาหารมากกว่า 1,000 ตันให้แก่ชุมชน ขณะที่รัฐบาลบราซิลทุ่มงบ 129 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 4,400 ล้านบาท เพื่อบรรเทาทุกข์ประชาชน และสนับสนุนการต่อสู้กับไฟป่า และขุดลอกแม่น้ำที่ใหญ่สุดของภูมิภาค เพื่อลดปัญหาการสัญจรทางเรือ
Na nossa Amazônia, né? Um clima muito pesado, muito crítico para todo mundo. Esse desequilíbrio natural que está acontecendo, praticamente causado pelo próprio homem, da natureza. E a gente sabe que isso vai acontecer com frequência agora, nessas estiagens de seca.